ถ้ามันไปใส่ผู้หญิงขันวางค่ะ
ที่แรกผมว่าจะให้ลงนั่นล่ะผมทางไว้บัดนี้เพิ่นมาลงก่อน เอาโดดไปอีกแล้ว
โอ้ย เอ้ยสวยงามมาก
ไปแล้วพี่น้องอ้าวบ้านนี่มาแล้วบ้านนี่ จังซี่ได้แม่ชื่นใจได้แม่เนาะแม่เนาะ มันบ่มีหวังส้นอาศัยบัดนี้เอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอาโดดไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ยย่อยตัวเดียวไปจับ
เออเออหลายตัวอยู่
ตาเป้านั่นก็ยังมาขาบเขาอยู่ยังสิกินเขาเถอะพื้นตะพื้ออยู่อันชีวิตดังนี่ก็ได้
เอา
เก่งเจ้านะไอ้สายัน
อ่ะมามาลุ้นกันครับพี่น้อง <laughs> มาลุ้นเบิ่งไทยอุดรยกสะดุ้ง
โอ้ย
<laughs> เอาเบิ่งจากสิบนาทีครับพี่น้องมาจากอ่า ในเกาะวะ
อำเภอหนองหานค่ะ
มาแต่อำเภอหนองหานพุ่นนี่พี่น้อง มาแก้มือว่าจันรอบนี้ว่าจันมามาเบิ่งอยู่เบิ่งทำแม่ยกสะดุ้งลองเบิ่ง มาแก้มือ สิเป็นจังไดครับพี่น้อง
สิแก้ได้บ่บ่มันสิหนักคนเก่า
เอามาอยู่เออปลาหางแดงเอาสองสามตัว
เปิด
อยู่ไกลนี่จังน้อยครับพี่น้อง บัตรพากลับมา
โอ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้น
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่โอ้ยน้ำงามกว่านี้น้ำขุ่นๆนี่น้ำมันใสตอนนี้
วืดขึ้นคักขึ้นเนี่ย วืดวืดขึ้น
อืม อากาศเย็นๆยังมื้อ
ขึ้นง่ายบ่วู้นี่
บ่พ่อนเนี่ยคันเข้ามาวัดระดับน้ำอีกสองพุ่นละสองสามมือ
โอ้
<laughs> แต่ว่าปลาขึ้นอยู่ได้อยู่เดี๋ยวมันกลับมา
คือดวงดีแท้
จักหน่อย นี่
มาบ่ได้มาท่วมมันเปิดน้ำคือเที่ยดวงดีเหลือเกิน
โทรมาบัดค้าธุระ
น้ำขึ้นน้ำบ่เด้อ
โทรไปบัดค้าธุระเนาะแม่เนาะ
จ้าโอ้ยบ่แล้วงานก็บ่ได้มา
อ่า อ่าอุ้ยโดดไปแล้ว <laughs> โอ้
โอ ย้
ยมาแล้วครับเนี่ย เอาสองสามตัวเอาตักเอา
สิจอบพอลอยอยู่เนาะนี่เนาะ
จบถ้าจอบถ้าโดด
เออ แบบโดดกระโดดโพดบัดนี้ วิทน้ำจังค่อยโดดว่านี่เนี่ยท้าทายเหลือเกิน อืม
ขนาดปิน
ผ่อนกล้องคอยบ่ถึงจะเสีย
อืม ขัดปิด คันได้เก็บจังสีกับไข่อยู่เนี่ยเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่หันแม่ไอ้ ยายน้อยแล้วได้บ่ล่ะนั่น
ขึ้นแล้วเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นไปหาเอ็นแนวกินกับข้าวแล้ว
เออ มันบ่อยู่ดอกซ้ำนี่แม่เฒ่าน้อยน่ะนะ
โอ้ย ไปหอดน้ำเวินแม่แม่ เนาะแม่เนาะ
แม่น
ลงน้ำเวินจังตอนหนาจังหน่อยนั่นครับพี่
โอ้ย ไปบ่ได้ดอก
ไปไปบ่ได้
สะดุ้งน้อย
แม่เราไปบ่ได้ เอาเอาเอาแล้ว เอาแล้ว
เออเรื่องมาว่า
เอาเลาะฟังนี่ละหากินเลาะฟังนี่ละ
อืม
อ้าวมาแล้วครับพี่น้องบาดนี้โอ้ป่าตูงามขนาด ป่าตูงามเนาะสำนีเนาะแม่เนาะ สำนีแล้วโอ้ยคักพี่น้องนี่ เอาเอาตักเอาแม่ มาไก่ปูเอ้ยมันมานเด้อ อ่าพอได้เมื่อตอนพี่น้องเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เออแม่นอยู่
บาทสี่บาทห้าก็พอ
อืมโต
ได้ตึกอยู่ได้แล้วพี่น้อง
โตงามอยู่เด้
เห็นจังสี่บาทสี่บาทห้าเนี่ยกันเก็บไปเรื่อยๆนี่จักชั่วโมงหนึ่งเป็น ห้าหกโลแล้วเด้ ตึกได้สุบาทเนาะ แต่ว่าเหมาะอยู่ในวังนี่คันลงสะดุ้งใหญ่ได้ผู้ใดโยกมีแห้งนี่ได้หลาย อีนางกุ้งก็ใส่สิบศอกพุ่นเนาะ
อืมเขาใส่ที่จอก
เออทื่นเอาทื่นเอาเนาะ
โอ้ยแห้งกระเทือนเว้ย
อืมเขาก็นำเอานำเอ้ยไปแล้วตัวนึง <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องส่วนสะดุ้งทั้งหมดเอา สั่นเอาแม่สั่นเอาหมดสุตัว นั่นเด้สี่ห้าตัว
อันนี้ก็แห้งสวก็ทำสวนี่ละ
เออ สำนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้เขาแห้งหลายเขาก็ได้หลาย
อืม เกษียณจะโดนเราเด้ผมบ่ยอมเกษียณซื่อๆเด้
เออยำใจรักเนาะเกษียณได้ยังไง กันเกษียณกับบ่มีแนวเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่ดอก
เออจังสิเกษียณเฮ็ดหยัง
แนวอื่นก็บ่เฮ็ดไปหน้าก็บ่ไป
เออ
ไปบ่ฮอด ไป
เอามันจังซี่ล่ะเนาะ
ไปมันยังฮอด
เอามันจังซี่ล่ะยืนตึกสะดุ้งนี่มันยังง่ายดี
ขาแข็งแกแด
<laughs> แต่ว่ายามมื้อเช้าตึกได้ปลาหมูนี่แม่แจ้งค่อนสิแจ้งค่อนสิแจ้งฟ้าสางปั๊บนี่ถือปลาหมูเลย นี่ถือปลาหมู มื้อเช้าจังตึกเอาปลาหมู ถือ
ลูกชายเจ้าของมันก็สิบ่มาเลย
บ่บ่บ่มาโลดข้างสะดุ้งไว้นี่แล้วบ่ต้องกู้
เออ
เพิ่นบ่มา
เจ้าสิกู้บ่สะดุ้งเจ้านั่นน่ะ
ฮะ
สะดุ้งเจ้าเจ้าสิกู้บ่
บ่นั่นนี่ผมกางไว้นั่นนะ บ่กู้จักเทื่อเด้ผม
เออเอาไว้นี่แล้วแต่ข่อยก็อยู่นี่ดอก
หนีเมื่อผมหนีเมื่อ ผมก็บ่กู้นอกจากเอ้ยโดด
เนี่ย
มาถึงเขาก็ยกรถนี่เด้มาจังซี่ล่ะพี่น้องเอา
มีหอดสายยันพร้อม
เอา <laughs> พี่เป้าบ่ <laughs>
สายันก็มาด้วย
เอาได้เก็บได้เก็บครับพี่น้อง บ่ได้ย่างไปเบิ่งพ่อสร้างเนี่ย
ไป
พ่อสร้างมาเป็นไงบ่
โอ้ยมันสิได้ดอก
<laughs>
คนหนึ่งคนตกน้ำคนหนึ่งคนตกน้ำเขาเจ้าก็ยังห้องอยู่อยู่
ตกน้ำ <laughs>
น้ำ จ้างตกน้ำ ดังนี่บ่แม่นบ่
ดังนี่แหละของผมเนี่ย ผมเพิ่ง
บ่แม่นอันอันของพวกนั้นแหมบ่แม่นเด้
บ่แม่นอันนั้นเขาดึงมือเอาได้นั่นน่ะ
เออ
เออ
เอาคันไปใส่ผู้อยู่ข้างล่างค่ะ
ที่แรกผมว่าจะให้ลงนั่นล่ะผมทางไว้วันนี้เพิ่นมาลงก่อน เอาโดดไปอีกแล้ว
โอ้ย เอ้ยสวยงามมาก
ไปแล้วพี่น้องอ้าวบานนี่มาแล้วบานนี่ จังสีได้แม่ชื่นใจได้แม่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
จังสีเป็นตาชื่นใจในพี่น้องเนี่ย เห็ดส้มแซ่บๆในป่าหางแดงนี่แม่
เลื่อนไปเป็นแค่
แม่นเห็ดส้มแซ่บคือหยังนี่ ป่ามันมันเนื้อมันนิ่มดีแม่
เลื่อนไฟค่ะ
กระดูก กระดูกมันอ่อนเนาะ
จ้า
ปลานี่ เอาบาทเป็นสิบเลยครับพี่น้อง
ยามมากก็มาอยู่ดอก ยามมากก็เสย
กำลังบอนเข้ามาครับพี่น้องกำลังบอนเข้ามา
เฮ้ย
เอาโยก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 ลาดมันอย่าไปจุ่มไปโดน น้ำไหลเออ <laughs> เอานั่นยึกแล้วยึกหยังยึกคลอง
โอ้ย ของเป็นราคา
เออยึกคลอง
นี่ก็นี่ของค่ะ
เอาได้บ่
เอ
อ้าวปลากับของ
้ยมีแต่ป่าใหญ่มีแต่ป่าใหญ่
เอ้ย
โอ้ป่าใหญ่เขาสุดนี่ไหม ขาบของค่ะ
<laughs> เออ
ยังจังมีแต่แต่ป่าใหญ่แท้
ยามมันยามเข่านี่ยกเอายกเอาเนี่ย บ่ได้จุ่มไว้โดนนี่อยู่นี่ ช่วงจังหวะมันเข่านี่แม่ จุ่มไว้โดนมันกายตัว
ลงไปเลิกลงไปเลิกก็บ่ได้น้ำมัน
เนาะถ้าลงลงได้อีกจักศอกสองศอกพอดีเลยแม่นี่
ไหลแห้ง แม่นขอยย่านน้ำมันไหลแห้ง
เออน้ำไหลแฮงคือว่าล่ะ
บ่ได้ดอก กูด่ะ
น้ำเดือดเลยเนี่ยพี่น้องต่อหน้านี่ แต่ว่าเดือดมันก็ไหลกลางพุ่นดอกว่าตอนนี้มันเป็นน้ำวนซื่อ
โอ้ยบ่กล้าลงไปดอกบ้านทุกข่อยบ่เคยมีจังซี่ข่อยก็ย้านตัว
<laughs> พูดแล้วผมลงยืนพูดแล้วพุ่นมองน้ำเดือดพูดแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่นี่เขาเจ้าก็เงือกหลายสิตายไปตึกจังไดไปตึกหม่องจังไดมันเขาเจ้าก็ยังว่าอยู่
เออเออเออ มาสิตึกให้เบิ่งนี่ละว่าติ <laughs> เบิ่งบาทนี่ละ
ไปตึกน้ำที่ว่าซั่นว่าอุ้ยไปตึกหม่องจังไดมัน
เออ เออ หาตึกยากกระดอติอุ้ย
โอ้ย
ไปกำ ปลาเพี้ยครับพี่น้อง
ปลาเพี้ย ยังเหนือ
โอ้
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายเพิ่นถึงปลาเพี้ย
อ่า ก้อยแซ่บเด้แม่ก้อย ปลา
แม่นเหนียวตัวใหญ่มัน แซ่บ
ตัวน้อยนี่เฮ็ดมั่ม เอาไปเฮ็ดมั่มตัวน้อย เพิ่นนิยมเอาไปเฮ็ดมั่ม มั่มปลาเพี้ย นี่ล่ะพี่น้องยาม
นี่ว่าคือมือนั่นมือนั่นซ้ำนี่โอ้ยเอาแล้วโกแล้ว
อ่า บรรยากาศข้าวแลงครับพี่น้อง
มือนี่ไม่โกเลย
เป็นไง เอา
เฮ้ย
มา บ่โดดถือบ่
เฮ้ยมีแต่ป่าใหญ่ขาบของค่ะ
อ้าวบ่ถือ ครับของครับพี่น้องครับของมาแล้วเดี๋ยวกับปลามาดอก เดี๋ยวกับมา
นั่นนะซ้ำนี่นะปลาติ้วนะที่โคโค
ปลาซิวอ้าว ซิวอ้าว
นี่นี่ไม่เห็นเลย
ยังไม่ทันขึ้นมาฮอดเฮาใจเย็นๆถึงเวลามันกลับมาอยู่น้ำเวิร์นนี่น้ำเวิร์นนี่คือเก่าแล้วนี่ มื่นเช้านี่ไฟนี่เต็มเลยล่ะนี่จังหน่อยถ้าเบิ่งเป็นหยังตื่นแต่ก่อนหมู่รถแต่ว่าลงประมาณตักตีห้าตีห้าพอดีแม่
โอ้ยมือนั่นไป ได้นอนตื่นเดียวนึง
ลงตี
ผมลงไม่ยกเลย
บ่ นั่นแหละตื่นเขาก็ลงมาโลด
โอ้ยโพธิสั่งว่าบ่มันหาทุ่มบ่ตัวลงมาพะนะเอา
<laughs>
ข่อยบ่ได้เบิ่งนาฬิกาเนาะแต่มันเท่าไหร่แล้ว
เออ
ของอันข่อยยกอยู่หมองอัน แม่เฒ่าน้อยนะแม่
ครับครับ
ไปอยู่ใกล้ๆข่อยก็กล้าลงมาหุ่น
บางนี่ก็สิเป็นหยัง
ข่อยสิมามองบุญ
นี่ใกล้ๆนี่นึงมันสิเป็นหยัง มันบ่เป็นตาย้านเนาะ แต่อัน กุ้งมันอยู่มัดคืนผู้เดียว
โอ้ยไปซ่ามันบ่ได้เด้ล่ะกระเทยเนี่ย
<laughs>
มีแนวญาติเด้ อยากพ่อมันอยู่มันว่า มามามันสิใหญ่ปานใดเพิ่นว่า
มักใหญ่ๆนี่ล่ะติ
มาใหญ่ๆนี่แหละ มันใส่ละใหญ่ๆยาวๆมันยังว่าอยู่
<laughs> ว่าอยู่อยู่นี่ยายดาวเราก็ตึกผู้เดียวเราเราสามทุ่มสี่ทุ่มบ่บ่มีคนมากันเนี่ย มากับกลับกับกลับไปน้ำผมนี่แหละ ยามกลับแต่ว่าตึกก็อยู่คนละมุมบางทีผมลงมาอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ทางเทิง
เอ็นบางเว้นน่ะมันไข่แม่อยู่ดิ
เอ้าโดดแล้วปลาหางแดงกำลังมาแม่
ปลา
เอาตัวเดียว
บ่แข็งเด้บางเว้นน่ะ แต่บางกิโลสองกิโลนี่แหละพี่
ช่วงมานั่นแม่นบ่
อ่า
เขาว่า พอขึ้นวิทย์แล้วมันขึ้นช่วงเช้าช่วงเขาเปิดน้ำใหม่ๆมันโผล่ขึ้นมา บัดนี้มันสวยมามันเลยถอยว่าซั่น น้ำแห้ง
มันก็เปิดอยู่เบิดขึ้นสิบ่ขึ้นฮอดที่ว่า
บ่บ่ซ้ำนี่ล่ะเขาวัดระดับซ้ำนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะแม่
เขาสิเปิดเจ้ามือล่ะนี่
เปิดบ่นี้อาจมืออื่นเขาก็สิงับลงมือฮื้อบ่เกินนี่ล่ะ
ใส่หลายๆให้พอแม่มันบกแม่เอาปากก่อนนี่เถอะ
น่ะวิดป่าเลยเดี๋ยวมือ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 วานมือก่อนนี่วิดป่าเลย มันบ่มีหว่องซนอาศัยบัดนี้เอ้ย
โอ้ยเนาะ
เอาโดดไปแล้ว
ไปแล้วโอ้ยจ่อยตัวเดียวไปซ้ำ
เออเออหลายตัวอยู่
ปลาเป้านั่นก็ยังมาคาบเขาอยู่ยังสิกินเขาแต่พื้นแต่พื้นอยู่กันติดดังนี่ก็ได้
เอา
เก่งเจ้าน่ะไอ้สายยัน
ตักเอา
ตายอยู่นึงกินเขาแต่พื้นแต่พื้นอยู่
ปลาออดปลาเพาะน้อยนั่นน่ะหลายหลายได้อยู่ในในน้ำเขาเขาเขาซีดเบ็ดนี่ได้แต่ปลานั่นได้แม่เนี่ย
ปลาเพาะมันเลย
ปลาเพาะคือปลาสวายนี่แหละคือปลาย้อนใหญ่นี่แหละ หลังเขียว โตซ้ำซ้ำนี่ซ้ำนี่แม่ซ้ำนี่
นี่อยู่ห้องนี่เด็ก
ใหญ่ซ้ำนี่ก็มีสามนิ้วนี่ก็มี คือปลาย้อนนี่
แล้วก็เห็นตั้งแต่เขาติดที่น้ำโขง
นั่นละปลาออด ปลาเพาะ นี่ล่ะ มันก็ขึ้นมาแต่พุ่นละ